Audio Jungle.
ณ ปัจจุบันมีการเลือกซื้ออาหารบำรุงสุขภาพในรูปแบบอาหารเสริม วิตามินกันมากขึ้น เนื่องด้วยวิถีชีวิตสมัยใหม่ทำให้บางคนเลือกกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่ครบหมู่ จึงต้องมองหาอาหารเสริมมาเป็นตัวช่วย แต่เนื่องด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แข่งกันออกมาวางขายในท้องตลาดมีมากมาย เราจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาถึงประโยชน์ที่แท้จริง ความเหมาะสมของร่างกาย เพื่อที่จะได้เลือกที่เหมาะกับสุขภาพของเราจริงๆ อันดับแรกเราต้องรู้ความต้องการของตัวเองให้แน่ชัด ว่าตัวเองขาดอะไรและต้องการอะไร จากนั้นก็หาข้อมูลให้ดี อาจสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญวิตามินที่น่าเชื่อถือ หรือสอบถามจากผู้ที่ทำธุรกิจอาหารเสริมก็ได้ค่ะ
อดีตเนี่ยนะฮะผมทำงานธนาคารอยู่นะฮะประมาณสามสิบสองปีนะฮะแล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าคนทำงานอาชีพธนาคารเนี่ยก็ไปเช้าก็กลับค่อนข้างจะดึกดื่นแล้วก็ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพมาก่อนนะครับ ก็ในเรื่องของไขมันในเลือดสูงบ้าง แล้วก็ความดันสูงบ้างสิ่งเหล่านี้เราก็ต้อง กินยาเป็นประจำ จึงต้องแสวงหาตัวช่วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เราได้ มีการแสวงหาตัวช่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ เขาเรียกว่า แพทย์ทางเลือกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสารอาหารเสริมนะครับต้องถือว่า เป็นความโชคดีของผมนะฮะที่ได้มีโอกาสได้เจอ บริษัทที่มีความชัดเจนด้วยเรื่องของทั้งผลิตภัณฑ์ผมจึงมองเห็นเป็นเรื่องของโอกาสทางธุรกิจแล้วก็ได้มีการศึกษา หาความรู้ในสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมาจนกระทั่ง เรา ได้เข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้อย่างแท้จริงของ ระบบงานเครือข่ายเป็นระบบขั้นตอน ในช่วงที่ ทำธุรกิจนี้โดยการที่เรียกว่า Train of the Trainer นะครับก็คือพูดง่ายถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือสอนคนให้เป็นครูแล้วให้ครูไปสอนคนซึ่งตรงนี้แหละครับจะทำการเติมเต็มซึ่งกันและกันสามารถที่จะ สามารถช่วยกันผลักดันให้สามารถก้าวเข้าสู่ธุรกิจได้อย่างยั่งยืนและถาวรได้ครับ
นอกจากจะรู้ถึงความต้องการของตัวเองแล้ว เราต้องรู้จักส่วนประกอบที่สำคัญของอาหารเสริมเหล่านั้นด้วย อย่าเลือกอาหารเสริมเพราะถูกที่สุด เพราะคุณอาจได้ของแถมที่เป็นสารตกค้าง หรือสารปนเปื้อนที่มากับอาหารเสริมนั้นๆก็ได้